สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับมาติดตามทีมชาติไทยกันเลยครับล่าสุดเนี่ยมีเสียวเหมือนกันนะครับเพราะว่าชนาธิปสงกระสินเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับในเกมบิ๊กแมตช์เมืองทองกับ บี จี ก่อนที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะประกาศรายชื่อชุดใหญ่ในโปรแกรมสำคัญนั่นก็คือฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองนะครับรวมไปถึงฟีฟ่าเดย์แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากชนาธิปก็คือกำแพงบาหลีมาแล้วหนึ่งนะครับช้างศึกส่งหนังสือเรียกตัวเอเลียสดอเลาะเข้าแคมป์นั่นเองนะครับขณะที่วงการฟุตบอลเนี่ยมีอัปเดตสั่นสะเทือนล่าสุดนะครับส่งผลทันทีหากประตูถือบอลนานเกินแปดวิฟาวเสียเตะมุมอ้าวเรื่องนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวคงต้องอัปเดตส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยอมรับนี่คือโค้งสุดท้ายครับในการลุ้นแชมป์นะครับและที่สำคัญไม่เหมือนที่คิดก่อนจะเจอยะโฮดารุนตะซิมอาจทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับอัปเดตกันนะฮะนั่นก็คือชิงแชมป์เอเชียเนี่ยออสเตรเลีย ยู ยี่สิบ ล่าสุดปลดล็อกคว้าแชมป์เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่จีนเรียบร้อยแล้วนะก็เสมอกับซาอุในเวลา เก้าสิบ นาทีด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ต่อเวลาก็ทำอะไรกันไม่ได้สุดท้ายครับไปถึงการดวลจุดโทษเป็นออสเตรเลียชนะไป ห้าสี่ ครับโดยผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นฮีโร่เซฟจุดโทษสุดท้ายของบัสซัมอาซาซี่ครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับไปฟุตบอลโลกเหมือนกันในรุ่นนี้แค่สี่ทีมนะก็มีออสเตรเลียซาอุญี่ปุ่นเกาหลีครับครบเซตเลยก็แข่งกันในช่วง ยี่สิบเจ็ด กันยาถึง สิบเก้า ตุลาปีนี้ครับขณะเดียวกันนะครับทีมชาติไทยของเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะประกาศรายชื่อออกมาแล้วนะครับส่วนรายชื่อทั้งหมดเนี่ยส่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะแต่เหลือเพียงแค่ว่ามาซาทาดะอิชิอิเนี่ยจะเรียกใครในการตัดตัวครั้งสุดท้ายโดยการประกาศนะครับอย่างเป็นทางการนั่นเองแต่ว่าตอนนี้คร่าวๆเนี่ยมันก็มีรายชื่อเข้าสมาคมไปแล้วนะแต่ตอนนี้เสียวเพราะชนาธิปสงกระสินก่อนทีมชาติทีไรเนี่ยแม่ใจมันตุ้มๆต่อมๆแหละครับว่าเฮ้ยจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าเพราะว่าเกมบิ๊กแมตช์อย่างเมืองทองบุรีรัมย์เนี่ยชนาธิปสงกระสินเนี่ยมันจะมีอยู่หลายๆจังหวะที่เลี้ยงพลิกคลึงดึงยิงนะครับแล้วจนได้ครับมีจังหวะที่เจ้าตัวเนี่ยเหมือนจะจับไปที่โคนขาหนีบแล้วก็มีอาการบาดเจ็บจริงๆอ่ะจนกระทั่งต้องเปลี่ยนตัวออกอะครับคือตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันเป็นเล็กน้อยยังไงมันก็ต้องพักโคนขาหนีบยังไงมันต้องพักแน่ๆอาจจะแค่แมตช์หนึ่งสองแมตช์ตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ถ้าหากว่าเฮ้ยมันฉีกแบบขนาดที่ว่ามันเจ็บจัดเนี่ยนะฮะหรือว่ามันเริ่มมีรอยอย่างเงี้ยมันอาจจะพักนานกว่านั้นอีกสักนิดนึงหรือไม่อย่างไรแล้วมันจะทันในเกมสำคัญหรือเปล่านะครับสำหรับทีมชาติไทยแต่โอเคแหละด้วยโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เจอทีมยากไงอย่างอัฟกานิสถานเจอศรีลังกาแต่มันประมาทไม่ได้ครับ พร้อมที่สุดดีกว่ามีชนาธิปดีกว่าอย่าลืมนะครับเก้าแอสซิสต์แล้วนะครับยิงประตูก็เป็นกอบเป็นกำต้องถือว่าชนาธิปเนี่ยฟอร์มปีนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับรวมไปถึงอีกคนหนึ่งมาแน่นอนนะครับทางบาหลีเนี่ยประกาศเรียบร้อยแล้วนะว่าช้างศึกของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีการส่งหนังสือนะครับไปยังสโมสรครับในการที่จะเรียกเอเลียสดอเลาะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยในชุดนี้ครับก็คือเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกในการเจอศรีลังกานะครับเพราะว่าบาหลีโพสต์ขึ้นเพจแล้วนะครับบาหลีเนี่ยก็เตรียมปล่อยแหละนะครับคงล้างอะไรไว้ไม่ได้มันเป็นช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับแล้วทางไทยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือแนวรับคนสำคัญโดยแนวรับลูกครึ่งสวีเดนเนี่ยถือเป็นนักเตะคนสำคัญและก็เป็นรายแรกที่มีการยืนยันว่าจะร่วมทัพกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเดือนมีนาคมนี้แหละนะครับเอเลียสดอเลาะนี่ก็จะกลับมานะครับในรอบสามเดือนนับตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องที่เสมอกับเลบานอนนู่นเลยนะนานอยู่เหมือนกันนะในเดือนพฤศจิกายนนะครับเพราะว่าในการชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยไม่ได้เรียกนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าฟอร์มของเจ้าตัวกับทีมชาติไทยในครั้งนี้จะเป็นแบบไหนอย่างไรและจะจับคู่กับใครนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับมาดูฟุตบอลไทยกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับจะมีซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะเจ้าอาเซียนราชาอาเซียนก็ว่าได้นะนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในการเจอกับยะโฮดารุนทัสซิมนะครับเดี๋ยวจะมา preview กันนะครับในช่วงวันจันทร์ก่อนแข่งวันอังคารนะแต่บอกได้เลยครับว่าก่อนที่เกมการแข่งขันในนัดนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยคุณเนวินชิดชอบเนี่ยได้เปิดเผยนะก่อนที่จะเล่นไทยลีกนัดล่าสุดด้วยโอ้โหก็คิดว่าเจออุทัยเนี่ยจะหวานเจี๊ยบแต่ไม่ใช่นะครับโอ้ยติดคอครับโอ้โหเจออุทัยเข้าไปเป็นเกมยากหนืดเลยคือคุณเนวินชิดชอบเนี่ยได้เปิดเผยว่านี่คือช่วงโค้งสุดท้ายของไทยลีกแล้วนี่มันเข้าสู่ช่วงจะเป็นแชมป์กันแล้วนะฮะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมีความท้าทายนะครับแล้วก็ต่อการสร้างประวัติศาสตร์ของพวกเขากับการคว้าดาวดวงที่สิบให้แฟนบอลบุรีรัมย์นี่คุณเนวินว่าอย่างนี้เพราะการเดินอยู่บนเส้นทางห้ารายการโดยมีเป้าหมายที่สี่แชมป์เป็นเรื่องที่ยากมากๆกับการบริหารจัดการทีมและวางแผนการให้เหมาะสมลงตัวกับแต่ละนัดแต่ละรายการแต่ละสถานการณ์ก็คือมันก็ยากแหละก็คือเล่นหลายรายการนะครับแต่สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยิ่งยากยิ่งต้องพยายามและยิ่งต้องมุ่งมั่นทำให้ได้เพื่อความสุขของแฟนบอลและเพื่อการเติบโตของไทยลีกในระดับภูมิภาคและระดับเอเชียซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ที่สุดของบุรีรัมย์นะครับการแถลงถึงค่าสัมประสิทธิ์ของไทยลีกในเวทีเอเชียคุณเนวินบอกว่าตอนนี้บอลไทยของเราคือท็อปสิบเอเชียแล้วโอ้โห การบอกให้โลกได้รู้นะทุกสิ่งทุกอย่างทุกสโมสรแฟนฟุตบอลทุกคนของทุกสโมสรแล้วก็ลงทุนลงแรงกับฟุตบอลไทยไปเนี่ยมันกำลังออกดอกออกผลและปรากฏความสำเร็จว่างี้นะครับนอกจากผลการแข่งขันที่ดีในระดับเอเชียแล้วยังมีตัวแปรสำคัญและเป็นตัวชี้วัดการเติบโตของไทยลีกก็คือแฟนบอลให้ความสนใจและติดตามมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยที่อย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับมันไม่ง่ายอย่างที่คิดไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับบุรีรัมย์เนี่ยเก็บเพิ่มเป็นห้าสิบห้าคะแนนจากยี่สิบสามนัดจอที่จะโดนแข้งเทพเนี่ยทำให้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยที่มีอยู่เจ็ดแต้มนะครับแปดแต้มนะฮะเหลือเพียงแค่ห้าแต้มด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าหากว่าแบงคอกทำได้ ช่องว่างตรงนี้ห้าแต้มก็ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยวิววิวได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าคุณเนวินถึงขนาดที่ออกมาพูดเลยนะว่าทำไม่ได้ตามที่คิดนะเพราะว่าเสมอกับอุทัยเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่เจ็บแสบนะช้างป่าแข็งแกร่งมากมองเกมต่อไปแทนแล้วกันนะอ่ะคุณเนวินว่าอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่ามันจะดุเดือดขนาดไหนนะครับในเกมสัปดาห์หน้าด้วยทั้งเอเชียและบอลไทยนะครับขณะเดียวกันนะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวล่าสุดออกมานะครับวงการฟุตบอลสั่นสะเทือนเลยมีการอัปเดตกฎขึ้นมาครับแล้วเดี๋ยวจะใช้แล้วด้วยซึ่งทางคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือ ไอ เอฟ เอ บี เนี่ยเขามีการอนุมัติการเปลี่ยนแปลงกฎกติกาฟุตบอลแล้วนะคือฤดูกาลหน้าเนี่ยใช้แต่ว่าถ้าในฟุตบอลโลกเนี่ยเดี๋ยวจะใช้และในเดือนกลางปีนี้เนี่ยนะครับกรกฎาคมนี้ก็จะใช้แล้วคือรายละเอียดเนี่ยเขาได้อนุมัติกฎใหม่สำหรับฟุตบอลที่เริ่มต้นในครั้งหน้าหากผู้รักษาประตูเนี่ยถือบอลอยู่ในมือเนี่ยมันนานปกติแล้วเมื่อก่อนคือถือหกวิเสียจุดโทษหรือว่าจุดโทษสองจังหวะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือแปดวินาทีกรรมการเป่าเตะมุมเลยครับไปเล่นเตะมุมตรงนี้ผมว่าก็มีผลนะแต่แปดวิเนี่ยมันจะจับเวลากันยังไงหรือว่ามันจะมี วี เอ อาร์ แจ้งมาผมก็ตรงนี้ถ้าให้กรรมการจับเนี่ยแปดวิเนี่ยมันบางทีมันลืมนับในช่วงถือแรกมันต้องรอกี่วิกว่าจะนับหรือว่านับตอนเริ่มตรงไหนตรงนี้ก็อาจจะเป็นความชัดเจนที่ต้องออกมาชี้แจงให้แฟนบอลได้รับทราบกันนะครับและเรื่องของกฎล้ำน่งล้ำหน้าจะมีอัปเดตกันด้วยว่าผู้ตัดสินในตำแหน่งที่จะชี้จุดล้ำหน้าเนี่ยมันควรอยู่ตรงไหนนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องดูด้วยว่าอย่างที่บอกไปการถือลูกฟุตบอลแปดวิเนี่ยมันสามารถบังคับใช้ได้จริงมากน้อยขนาดไหนตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนั่นเองครับมาดูกันที่โครงการของ FIFA Talent ไอ ดี กันบ้างนะครับล่าสุดครับเดอะตุ๊กลุยเองนะครับในการเฟ้นหาเด็กที่จะเข้ามาติดทีมชาติไทยในรุ่นนี้นะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับต้องบอกเลยครับว่ารุ่นนี้ที่แข่งกันอยู่คือ ยู สิบเจ็ด นะไม่ว่าจะเป็นปรเมศนะครับไม่ว่าจะเป็นชัยวัฒน์หรือว่าเป็นซิลวาแม็กเซสเนี่ยก็คือแข่งขันในรุ่นนี้แต่ว่าคราวนี้เนี่ยที่เขาคัดกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเด็กในปีหน้าเพราะว่าตอนนี้เขาจัดนะฟุตบอลโลกใน ยู สิบเจ็ด เนี่ยผมว่าดีมากนะจัดทุกปี ต่อเนื่อง ห้า ปีติดไม่ต้องเว้นเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาต้องการศักยภาพในการพัฒนายกระดับและถ้าเรามีเด็กในรุ่นนี้เนี่ยส่งต่อขึ้นไป ห้า ปีต่อเนื่องนั่นหมายความว่าไอเด็กรุ่นแรกเนี่ยมันก็จะเสริมไปชุดใหญ่ ยู ยี่สิบสาม ได้เลยคือมันไปต่อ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 กันไปเนี่ยนะครับถือว่ายอดเยี่ยมคราวนี้ครับเดี๋ยวตุ๊กก็จัดการเลยนะครับไปดูครับกับสมาคมฟุตบอลรวมไปถึงฟีฟ่าก็มากันเองอะครับช่วยกันดูเนี่ยฮะหลักเกณฑ์ในการคัดนะเขาก็จะมีประกอบไปด้วยแบบ ที เอ็ม เอ เอส ซี นะครับหรือว่า Talent ก็คือจุดเด่นต้องมีแบบความสามารถเฉพาะตัวจุดเด่นศักยภาพพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะการเลี้ยงบอลทักษะหลบคู่ต่อสู้นะครับหรือว่ากลไกของร่างกายคือการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่วิธีการสรีระอะไรประมาณนี้แหละโมเอ่อ motricity นะครับหรือจะเป็นทางด้านของความสามารถเฉพาะตัวเทคนิค skill ตอนมีบอลไม่มีบอลเป็นยังไงอันนี้เขาเขียนไว้นะเออรวมไปถึงความเฉลียวฉลาดการมีไหวพริบฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่ามีแรงแล้วก็วิ่งชนวิ่งชนไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีความเฉลียวฉลาดเช่นการส่งบอลให้เพื่อนร่วมทีมยังไงวิสัยทัศน์ในการส่งบอลวิธีการอ่าตรงนี้สำคัญมากๆนะครับแล้วก็เรื่องของความทุ่มเทบุคลิกทัศนคติที่ดีการทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กอันเนี้ยก็ถือว่าอยู่ในหมวดหมู่ที่ว่าเขาเฟ้นหานักกีฬาที่มีคุณภาพเข้าสู่ช้างศึกในรุ่นนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่ารุ่นต่อรุ่นตอนนี้เนี่ยถือว่ามีศักยภาพมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับน่าโฟกัสจริงๆสำหรับทีมชาติไทยในรุ่นนี้นะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเอง